สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูวลัยพรในวิชาภาษาไทยป ห้า กันอีกแล้วนะคะ กับตัวชี้วัดเดิมค่ะก็คือททหาร สี่จุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง เกี่ยวกับชนิดของคำอยู่นะคะแต่เป็นเรื่องที่สองของชนิดของคำค่ะนั่นก็คือวันนี้เรามาขึ้นเรื่องใหม่ก็คือลักษณะของคำเชื่อม คำว่าเชื่อมในที่นี้ไม่ใช่เชื่อมน้ำตาลเชื่อมความหวานนะคะแต่คำว่าเชื่อมในที่นี้มันมีความหมายว่าเชื่อมโยงนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าลักษณะของคำเชื่อมเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็จะเรียนเกี่ยวกับคำเชื่อมซึ่งหมายถึงสะพานประสานความหมายทำให้คำ อีกประโยคนึงข้างหลังมีความหมายขึ้นนะคะเรียกว่าเชื่อมเพื่อขยายความหมายเพื่อ ขยายประโยคนะคะถ้านักเรียนผ่านตัวชี้วัดนี้ถือว่าผ่านนะคะ มาดูแผนผังสาระการเรียนรู้ของคำเชื่อมกันนะคะคำเชื่อมประกอบไปด้วยสองประเภทด้วยกันนั่นก็คือเชื่อมเพื่อแสดงความหมายและก็เชื่อมเพื่อทำหน้าที่มาดูนะคะว่าแสดงความหมายยังไงแสดงความหมายที่มีความคล้อยตามกันนะคะเด็กๆดูตามเลยนะคะแสดงความหมายที่ คล้อยตามกันก็คือพูดแล้วเป็นไปตามประโยคข้างหลังเป็นไปตามกับประโยคข้างหน้าสองแตกต่างกัน ก็อาจจะมีคำว่าให้เลือก ที่มันไม่เหมือนกันอันแรกกับอันที่สองจะไม่เหมือนกันนะคะสามเป็นเหตุให้เป็นผลกันอันนี้ถ้านักเรียนนึกดูดีๆจำได้จะไปคล้ายๆกับคำบุพบทนะคะก็จะมีคำว่าอะไรนะถ้าเผื่อเป็นเหตุเป็นผลค่ะมีคำว่าเพราะด้วยนะคะต่อไป ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเป็นประโยคที่ให้เราเลือกว่าจะเป็นหนึ่งหรือจะเป็นสองอ่ะคำว่าหรือใช่ไหมคะต่อไปประเภทที่สองค่ะ คำเชื่อมทำหน้าที่หนึ่งเชื่อมคำสองเชื่อมกลุ่มคำสามเชื่อมประโยคนะคะอ่าแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะมาดูบทความนี้นะคะนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับเสียงของคุณครูเลยนะคะฝึกอ่านเยอะๆนะลูกแล้วเรามาดูกันว่า คำที่เป็นตัวหนาน่ะเป็นคำเชื่อมชนิดใดนะคะ วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาว เด็กทั้งสองคนจึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัว หรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดี มีน้ำใจและรู้จักหน้าที่ของตนเอง อ่า เป็นไงคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคำที่เป็นตัวหนาในบทความนี้มีความหมายหรือเป็นคำเชื่อมชนิดใด อ่า มาดูค่ะ เมื่อกี้มีคำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ มีคำว่าเพราะ และ กับ หรือ สี่คำใช่ไหมคะ อ่ะ คำเหล่านี้คือคำเชื่อมค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แต่ว่าคำเชื่อมอะไรนะ เชื่อม เอ่อ อันแรก หรือว่าเชื่อมอันที่สอง เราไปดูกันเลย อ่ะ คำเชื่อมก็คือ อ่า มาฟังความหมายกันก่อน คำที่ใช้เชื่อมคำ กลุ่มคำ หรือประโยคเข้าด้วยกัน เช่น และ กับ แต่ หรือ เพราะ คำเชื่อมแสดงความหมายดังนี้นะคะ อ่า คำเชื่อมชนิดแรกเลย แสดงความหมายที่คล้อยตามกัน แสดงความหมายแตกต่างกัน แสดงความหมายเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และแสดงความหมายเป็นเหตุเป็นผล คำไหนบ้างคะที่คล้อยตามกัน คำไหนคะนักเรียน อ่า ยกตัวอย่างเช่นคำว่าและ ใช่ไหมคะ แสดงความหมายแตกต่างกัน คืออะไรเอ่ย แต่ ใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าแต่ แสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออะไรคะ คำว่าหรือ ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูจะทำโยงให้ดูเลยนะคะ อ่า หรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ความหมายคล้อยตามกันก็คืออะไรคะ คืออะไรคะ และ แล้วก็กับ ใช่ไหมคะ ความหมายแตกต่าง คือคำว่าแต่ อ่า มันจะมีข้อแม้ไงคำว่าแต่ ฉันจะไปกับพ่อแต่ฉันจะอาบน้ำก่อน ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ และแสดงความหมายที่เป็นเหตุเป็นผลกันคืออะไรคะ คำว่าเพราะมั่วไหมคะ อ่า นี่นี่นี่ อุ้ยโทษนะคะ <laughs> ดูดีๆ ดูดีๆ ครูเขียนลูกศรพลาดไปนิดหนึ่ง อ่ะ ขอโทษค่ะ อ่ะ คำว่าแต่ใช่ไหมคะ เมื่อกี้แตกต่างกัน อ่า ลูกศรชี้มาทางนี้ ลูกศรชี้มาทางนี้ เราดูหัวลูกศรดีๆนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ คำเชื่อม ที่ใช้เชื่อมคำอีกชนิดหนึ่งนะคะคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมคำก็คือคำนามคำนามคือจำได้ไหมคะคำนามก็คือชื่อสิ่งของคนใช่ไหมคะคำนามกับคำนามก็อย่างเช่นคำว่าอะไรคะพี่แล้วก็น้องถือเป็นคำนามนะคะคำว่ากับนี่คำนี้ค่ะเป็นคำเชื่อม พี่กับน้องชอบเตะฟุตบอลแสดงว่าเป็นคำเชื่อมคำนามกับคำนามนะคะอ่ะดูนี่ค่ะแยกให้แล้วคำนามคือพี่คำเชื่อมก็คือคำว่ากับนะคะแล้วก็คำนามก็คือคำว่าน้องอีกอันหนึ่งแสดงความหมายเป็นยังไงกันคะเมื่อกี้คล้อยตามกันอ่าต่อไปค่ะ คำเชื่อมที่ใช้คำนามกับสัมนามกับขอโทษลูกกับคำนามเหมือนกันอันนี้เห็นภาพอะไรคะลูกทะเลทะเลก็มีชีวิตนะคะทะเลเอาครูเขียนกับเมาส์ลายมือไม่สวยอันนี้คืออะไรคะ น้ำสอบไม่ได้นะคะน้ำตกโอเคค่ะเก่งมาก อ่า ปิดเทอมนี้ลูกๆต้องการไปเที่ยวทะเลหรือน้ำตกอ่าปิดเทอมนี้ลูกๆลูกๆคำนาม อ่าต้องการไปเที่ยวเที่ยวที่อะไรทะเล ขอโทษนะคะลูกๆก็คือลูกๆหรือน้ำตกอ่ะก็เป็นคำนามเหมือนกันคำนามก็คือ ชื่อที่ใช้เรียกนะคะทะเลหรือน้ำตกคำว่าหรือเป็นคำเชื่อมคำเชื่อมที่เป็นยังไงคะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่าคำนามทะเลคำเชื่อมคำว่าหรือคำนามน้ำตกแสดงว่าให้เลือกว่าเธอจะไปทะเลหรือไปน้ำตกถ้าเธอไปทั้งสองอย่างแต่ไปพร้อมกันไม่ได้นะโอเคแต่สุดท้ายเราก็ work ครู work from home อยู่บ้านครูสอนอยู่บ้านนักเรียนก็เรียนอยู่บ้านเรายังไปไม่ได้นะจ๊ะสู้ๆลูกๆอ่ะต่อไปค่ะ คำเชื่อมที่ใช้เชื่อมคำสรรพนามกับคำสรรพนามอ่าเริ่มลึกซึ้งแล้วคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียก บุคคลที่สองอ่ะนะคะบุคคลที่สองอย่างเช่นเธอนะคะหรือฉันอะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะเรียกว่าชื่อ A ชื่อ B อย่างเงี้ยนะคะเราก็เรียกเธอกับฉันเป็นเป็นคำที่ใช้แทนตัวเองนะคะกับใช้แทนผู้อื่นนะคะอ่ะมาดูค่ะสรรพนามในที่นี้หมายถึงฉัน เธอใช่ไหมคะคำว่าและเป็นอะไรลูกเป็นคำเชื่อมนะคะเดินไปโรงเรียนด้วยกันเสมอเชื่อมในที่นี้พอดูประโยคแล้วเป็นคำเชื่อมประเภทอะไรคะลูกคล้อยตามกันเหมือนกับคำว่ากลับเมื่อกี้ใช่ไหมคะคำว่ากลับนะคะไม่ใช่กลับกลับบ้านอ่าโอเคเข้าใจนะผ่าน ต่อไป ค่ะ คำเชื่อมที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำ คำว่ากลุ่มคำนี้ก็คือไม่แยกแล้วมันจะเป็นมากกว่าหนึ่งคำในประโยคนั้นใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวอย่าง เด็กคนนี้ เรียนเก่งและมีความประพฤติดี คำว่าเรียนเก่งเรียกว่ากลุ่มคำ ถ้าเรียนเฉยๆเรียกว่าคำ แต่มีคำขยายคำเข้ามาอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งคำเขาก็เรียกว่ากลุ่มคำ และคำว่าและนี่เป็นคำเชื่อมนะคะ มีความประพฤติดีก็เป็นกลุ่มคำ ซึ่งมีกี่คำคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคำนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ และคำว่าและเนี่ย เป็นคำเชื่อมประเภทอะไร เป็นคำเชื่อมคล้อยตามเหมือนกันค่ะ และกับ เห็นไหมคะ เป็นคล้อยตามนะคะ เด็กๆ ไปค่ะ อ่า มีตัวอย่างเยอะ เด็กๆคงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เมื่อกลับจากโรงเรียนเขาไหว้แม่ และกล่าวคำสวัสดี อ่า อันนี้ยังคงเป็นกลุ่มคำเชื่อมกลุ่มคำอยู่นะคะ คำว่าไหว้แม่ก็เป็นกลุ่มคำที่หนึ่ง คำว่ากล่าวคำสวัสดีก็เป็นกลุ่มคำที่สอง คำว่าและก็เป็นคำเชื่อม คำเชื่อมที่มีความหมายคล้อยตามกัน โอเคไหมคะ อ่า ต่อไป เออ มา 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 อ่า ดูประโยคนี้ต่อค่ะ วันหยุดเขามักจะเล่นกีฬาและเทนนิส กลุ่มคำนะคะ กลุ่มคำที่หนึ่ง สอง เดินไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ กลุ่มคำที่สอง คำว่าอะไรคือคำเชื่อมคะเด็กๆ คำว่าหรือ อ่า คำว่าหรือคือคำเชื่อม มาดูค่ะ เชื่อมที่ให้ความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง วันหยุดเขามักจะเล่นกีฬาเทนนิส หรือไปเล่น หรือไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ อันนี้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง ต่อไปค่ะ อย่าเพิ่งงงนะ เมื่อกี้เริ่มด้วยคำนาม เชื่อมคำนาม คำสรรพนาม เชื่อมคำสรรพนาม กลุ่มคำ เชื่อมกลุ่มคำ ใช่ไหมคะ ต่อไป เชื่อมที่ใช้เชื่อมประโยค ประโยคนั้นก็คือมีอะไรคะ ประธาน กรรม กริยา ก็คือจบภายในประโยคเดียวนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ พี่ๆชอบเล่นน้ำทะเล อันนี้คือประโยคนะคะ พี่ๆ อ่ะ ถ้าเรามาแยก คือประธาน ประธาน ประธานนะคะ ชอบเล่น ชอบเล่น คำว่าเล่น ชอบนี่ขยายคำว่าเล่น เล่นนะ เล่นน้ำทะเล เล่นน้ำนะคะ ชอบเล่นนี่เขาเรียกว่ากิริยา กิริยาในภาษาไทยคือการกระทำ นะคะ น้ำทะเลเป็นกรรมนะไปเล่นอะไรล่ะ ไปเล่นน้ำทะเลนะคะอ่ะอันนั้นนี่แค่ทบทวนนะ อันนี้คือประโยคทบทวนนี่เขาถึงจะเรียกว่าประโยค อ่ะต่อไปน้องชอบเล่นก่อกองทราย น้องเป็นประธานชอบเล่นเป็นกรรม ขอโทษค่ะ ชอบเล่นเป็นกิริยาก่อกองทรายเป็นกรรมนะคะ ก็กองทรายโดนก่ออ่ะแต่สำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะอ้าวแต่คำว่าแต่คือคำเชื่อม นะคะ อันนี้คือประโยคพี่ชอบเล่นน้ำทะเล น้องชอบก่อกองทราย ก็เลยมาเชื่อมกันด้วยคำว่าแต่ แต่คำว่าแต่นี้มีความหมายแตกต่างกัน ก็คือไม่เหมือนกันไง พี่เล่นพี่กับน้องเล่นไม่เหมือนกันเงี้ยนะคะ ต่อไป เขาไปทำงานสาย นี่ประโยคนึง เขาไปไปกริยาทำงานคำว่าสายเป็นกรรม เพราะรถเสีย เอารถเสียเป็น เป็นอะไรคะ เป็น ประโยคเหมือนกันนะคะอ่ะคำเชื่อมในประโยคนี้ ประโยคต่อประโยคนี้ก็คือคำว่า เพราะ เขาไปทำงานสายเป็นประโยค คำเชื่อมก็คือคำว่าเพราะ ประโยครถเสีย คำว่าเพราะในที่นี้มีความหมายเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ นักเรียนบอกว่าหนูมาโรงเรียนตัวเปียกเพราะฝนตกอย่างเงี้ยนะคะอ่ะต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะนักเรียน ประโยคเชื่อมประโยคนะคะ บัวชอบอ่านเรื่องรามเกียรติ์แต่ แป้งชอบอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนเอาเป็นไงล่ะเหมือนกันไหมอ่านเรื่องเดียวกันไหมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าแต่นี้เป็นคำเชื่อมที่แสดงความหมายแตกต่างกันนะคะครูชอบกินไข่เจียวน้องเมษาชอบกินไก่ทอดอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่น้องเมษาชอบกินไก่ทอดอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่เหมือนกันอ่า อ่าต่อไปนะคะดูค่ะดูนักเรียนนะคะลองลองดูนะคะนักเรียนร่วมกันอ่านประโยคที่กำหนดให้แล้วก็สังเกตคำเชื่อมในประโยคนะคะไหนลองมาอ่านดูกันนะคะยังไม่ถึงกิจกรรมเลยลูกทดทดสอบนะคะเดี๋ยวเพราะมันมีคล้ายๆกับในกิจกรรม คนนิยมเลี้ยงนกนกเป็นอะไรคำนามใช่ไหมคะอ่ะคำนามและกระต่ายกระต่ายก็เป็นคำนามคำเชื่อมคือคำว่าและและนี้คือ และที่ใช้ทำอะไรคะเชื่อมคำนามกับ คำนามนะคะต่อไปค่ะพ่อแม่เป็นอะไรคะคำนามคำว่าและนี้เชื่อมอะไรกับอะไรเชื่อมคำนามกับคำนามโอเค เพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคำนามนะคะ ต่อไปค่ะ เรามักจะรับประทานข้าวต้ม หรือโจ๊กเป็นอาหารเช้า แสดงว่าคำว่าหรือนี้เชื่อมอะไร คำนามกับคำนามเหมือนกัน แต่อะไรคะ คำว่าคำว่าหรือก็คือให้เลือกใช่ไหมคะ แต่มันเป็นการเชื่อมคำนามกับคำนามด้วยให้ความหมายว่าเลือกข้าวต้มหรือโจ๊กดี ต่อไป เขายังเป็นเด็ก อันนี้อะไรคะ อะไรคะ กลุ่มคำ แต่รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น เป็นกลุ่มคำเชื่อมกลุ่มคำนะคะ แต่คำว่าแต่เนี้ยคือเป็นคำเชื่อมกลุ่มคำเชื่อมกลุ่มคำแต่ให้ความหมายว่า ว่าอะไรคะเมื่อกี้ ว่า เลือกอย่างใด ไม่ใช่ คำว่าแต่นี้ก็คือ ขัดแย้งใช่ไหมคะอ่าเรากลับไปดูนะคะลูกอ่าคำว่าแต่นะคะ อ่าต่อไป แต่นี่ก็คือแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไป หน้าตีขิมได้เพราะได้ไพเราะ ไพเราะ เพราะเธอฝึกซ้อมมาเป็นเวลานานอ่ะคำว่าเพราะในที่นี้ก็คือเชื่อมประโยคหนึ่งประโยคก็คือหน้าตีขิมได้ไพเราะ กับเธอฝึกซ้อมเป็นเวลานานนะคะ อ่ามาสรุปกันเลยว่า ว่าอะไรคะคำเชื่อมนะคะ ใช้เชื่อมคำอ่าฟังดีๆใช้เชื่อมคำใช้เชื่อมกลุ่มคำใช้เชื่อมประโยคมีสามใช้เวลาใช้นะคะ ให้เป็นประโยคเดียวกันเพื่อให้มีใจความเป็นยังไงคะคล้อยตามกันแตกต่างกันถ้าคล้อยตามกันอย่างเช่นคำว่าอะไรและกับใช่ไหมคะแตกต่างกันก็คือคำว่าแต่ใช่ไหมคะอ่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือคำว่าหรือถ้าเป็นเหตุเป็นผลเป็นไงคะ เพราะอ่าตามจุดประสงค์ของผู้ส่งสารก็คือการเขียนสื่อความออกมานั่นเองนะคะเอาละค่ะเมื่อนักเรียนรู้จักคำเชื่อมกันแล้วนะคะเราไปทำกิจกรรมในหน้าถัดไปเลยค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะอ่านและทำกิจกรรมก่อนเรียนเรื่องคำเชื่อมในหน้าที่สิบเอ็ดให้ทำง่ายๆค่ะเพราะมันมีภาพแล้วก็มีประโยคให้เรานำประโยคอะไปใส่ให้ตรงกับภาพตรงนี้หน้านี้หน้าสิบเอ็ดนี้นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะใครไม่ดูไม่อ่านคำสั่งระวังให้ดีนะคะเดี๋ยวครูจะลบภาพออกจากอัลบั้มเลยใครดื้อไม่อ่านคำชี้แจงให้ละเอียดนะคะทำตามเพื่อนในอัลบั้มอย่างเดียวไม่ถูกต้องแบบนี้นะคะต่อไปสองค่ะให้นักเรียนศึกษาความรู้เกี่ยวกับคำเชื่อมจากคลิปวิดีโอที่ครูกำหนดให้อ่านี่แหละค่ะจาก PowerPoint ที่ครูให้ดูนี่แหละแล้วก็มาทำกิจกรรมในหน้าที่เท่าไหร่ ขอโทษค่ะ หน้าที่ สิบสาม และ สิบสี่ สองหน้านะคะ ในหนังสือ แล้วก็ถ่ายรูปสองหน้านี้แล้วค่ะ ให้ชัดๆ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ส่งเข้ามาในอัลบั้มวิชาภาษาไทยประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอย่าลืมมารับเงินค่าอาหารกลางวันและ นมไปดื่มด้วยนะคะ ตามวันเวลาที่ครูกำหนดนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ นี่ค่ะหน้ากิจกรรมถ่ายมาให้ชัดๆนะคะ อ่า แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ตอนบ่ายเจอกันจ้า ใครเรียนเสร็จมารับนมรับข้าวกลางวันด้วยนะจ๊ะ